คำสลางคืออะไรในภาษาสวีเดน ครูบี่บี๋เชื่อว่าหลายคนคงสงสัยว่าสลางในภาษาสวีเดน หรือคำว่าสแลงในภาษาอังกฤษนั้น มันคืออะไรกันแน่ หลายคนงงใช่ไหมคะ จะบอกว่าคำสลางหรือสแลงในภาษาอังกฤษนั้นนะคะ มันก็หมายถึงถ้อยคำเป็นคำหรือสำนวนที่มีการใช้เฉพาะกลุ่ม หรือเป็นช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในการใช้นะคะ เราคิดง่ายๆก็คือภาษาน่ะมันคืออะไรที่มันมีการปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลา เช่น ครูบีเพิ่งทำคลิปไปว่าจิกหัว เราพูดสมัยก่อนคือจิกหัวจิกผม สมัยนี้เรียกว่าหยุมหัว เห็นไหมคะว่านั่นก็คือคำแสลงในภาษาไทยเหมือนกัน พอเสร็จแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะรู้จักว่ามันมีความจำเป็นยังไงในภาษาสวีเดน มันมีความจำเป็นก็คือว่ามันเป็นภาษาสำนวนที่ใช้ในปัจจุบันนี้ อาจจะใช้เฉพาะกลุ่ม เช่นวัยรุ่นอาจจะพูดว่าเช่นคำว่า typ typ เชื่อว่าคุณเคยได้ยิน คำนี้แปลว่า เออเหมือนเหมือนกับว่าประมาณว่า อย่างเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น det fanns typ trettio personer på festen ก็คือเหมือนประมาณว่า เออมีคนประมาณ สามสิบ คนนะ ในงานเลี้ยงนั้นน่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นคำสลางที่มันใช้เฉพาะกลุ่ม แล้วก็อาจจะใช้เป็นเช่น กลุ่มวัยรุ่นใช้แบบนึง กลุ่มคนทำงานใช้แบบนึง เราควรรู้ไว้เพราะมันคือภาษาพูด แล้วคนสวีเดนน่ะจะพูดคำสลังเยอะมากนะคะ อายกตัวอย่างง่ายๆคำสลังที่เราใช้ เช่น สมมติว่าเราจะบอกว่าเพื่อนสนิท เพื่อนที่สนิทกันกับเราเนี่ย แต่ว่าคำสลังก็คือว่า bästis bästis ก็คือว่าแปลว่าเพื่อนสนิท หรือคิดง่ายๆที่เรารู้กันนะคะก็คือเอ่อ loppmarknad loppmarknad อันนี้แปลว่าตลาดที่มันมีการขายของมือสองใช่ไหมคะ ซึ่งพอเป็นคำสลังมันก็คือคำว่า loppis loppis ถ้าคลิปนี้ช่วยคุณเข้าใจมากขึ้น ช่วยเขียนคำว่าสลังเป็นภาษาสวีเดนให้ครูบีรู้นะคะ จะได้รู้ว่าคุณเข้าใจหรือเปล่า ใครอยากจะเรียนภาษากับครูบีนะคะ ครูบีกำลังจะเน้นสอนประโยคในชีวิตประจำวัน เน้นพูดคำสลังที่ใช้พูดคุยกับชาวสวีเดนนะคะ ทักที่ ไลน์ แอด แอดครูบีบีค่ะ และอย่าลืมกดติดตามเพจครูบีบี Bibbi in Sweden ไว้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ